สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูแลต้นมะนาวของเรานะครับ ในการป้องกันและรักษาโรคแคงเคอร์นะครับ และก็ยังรักษาแผลของต้นไม้ด้วยนะครับได้ทุกชนิดเลยนะครับตัวนี้ สิ่งที่เราจะใช้วันนี้นะครับก็คือปูนแดงนะครับ ปูนแดงหรือปูนเคี้ยวหมากนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมซื้อมาไว้นานแล้วนะครับมันก็เลยกลายเป็นแห้งไปแล้วนะครับ จะใช้ละลายในแก้วน้ำก่อนนะครับอัตราก็ใช้1ช้อนนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็เทน้ำลงไปนะครับ แล้วเราก็คนให้ละลายนะครับ แล้วเราก็จะเตรียมน้ำสะอาดไว้นะครับ5 ลิตรโดยประมาณนะครับ จากนั้นเราก็น้ำจากแก้วปูนแดงนะครับเทลงไปนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ เราก็จะปล่อยให้ตกตะกอนก่อนนะครับให้กลายเป็นน้ำปูนใสนะครับเราถึงนำไปใช้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาทำตามต่อกันนะครับ หลังจากผมปล่อยให้น้ำที่ละลาย ปูนแดงทิ้งไว้นะครับประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ก็เริ่มตกตะกอนแล้วนะครับเราก็สามารถจะตักเอาส่วนข้างบนนะครับ ตักใส่กรอกใส่ขวดได้เลยนะครับ ที่เราจะนำไปพ่นนะครับ ผมใช้ตัวที่เป็นกระบอกฉีดนะครับใช้งานดีเหมือนกันนะครับ ซื้อมา90 บาท ใส่กับขวดโค้กขวดน้ำได้ครับ แรงดีนะครับตัวนี้ เราก็มาฉีดพ่นได้เลยนะครับ เราจะสามารถจะฉีดพ่นได้ ทุก 5-7 วันนะครับ ฉีดไปเลยนะครับ ก็เพื่อเป็นการป้องกันเชื้อรานะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องแคงเคอร์ได้นะครับ ก็ยังช่วยในการช่วยรักษาแผลต้นไม้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เชื้อราเข้าไปได้นะครับ เราก็สามารถฉีดได้บ่อยๆได้นะครับ ถ้าที่แนะนำก็ประมาณ5 วันครั้ง7 วันครั้งครับ กำลังดีเลย แคงเคอร์กับมะนาวนี่เป็นของคู่กันอยู่แล้วครับ กิ่งพวกนี้ผมได้ตัดออกนะครับเพราะว่ามันเลยขึ้นมาอยู่หน้าร้านมันก็บัง ผมปลูกไว้ที่หน้าร้านนะครับ ก็สามารถ เพื่อนๆก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ ไม่ยากเลย แค่ปูนแดงช้อนเดียวก็สามารถ ใช้ได้ตั้งหลายครั้งแล้วนะครับ ฉีดพ่นได้เลยนะครับ ก็หากคิดว่าคลิปผมดีมีประโยชน์น่าติดตามก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อให้กำลังใจผมในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ